กอดกับทีมงานโค้ชเลยครับได้ลุ้นตีไข่แตกเหมือนกันจังหวะลุยมาของอดิศักดิ์เส้นสมเมียน เปิดเข้ามาจะฟ้องเอาจุดโทษนะครับ แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับคุณอนุพงษ์แสงโทโพนะครับรวมถึงผู้ตัดสินคุณเอกชัยเพชรฉ่ำเนี่ย มองว่าเป็นบอลทูแฮนด์นะครับนี่ครับมาปรึกษากันแล้วให้เป็นลูกเตะมุมปกติเลยครับโอ้โหเล่นแนวนะศักดิ์เส้นสมเมียน เปิดเข้ามาจะฟ้องเอาจุดโทษนะครับ แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับคุณอนุพงษ์แสงโทโพนะครับรวมถึงผู้ตัดสินคุณเอกชัยเพชรฉ่ำเนี่ยมองว่าเป็นบอลทูแฮนด์ แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับคุณอนุพงษ์แสงโทโพนะครับรวมถึงผู้ตัดสิน
คุณเอกชัยเพชรฉ่ำเนี่ย มองว่าเป็นบอลทูแฮนด์นะครับ นี่ครับมาปรึกษากันแล้ว ให้เป็นลูกเตะมุมปกติ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส